สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY ในคลิปนี้จะเป็นคลิปในการที่ผมรีวิวตอนนี้คือทางแคมปัสนะผมตอนรอบที่แล้วเนี่ย จะแจกเป็น เหรียญดีดใช่ไหมครับตอนเนี้ยอัปเดตเนี่ยผม มีนะผมนี่ เป็นที่ดีดเหรียญนะผมก็ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่กี่วันมานี่นะผมใครที่ ไปเซเว่นผมอาจจะเห็นเพราะว่ามันไม่ได้แจกทุกถุงนะผมมันมีเพียงบางถุงเท่านั้นครับที่จะได้ในส่วนของตัวเป็นตัวดีดนะผมแล้วก็ได้ยินมาว่า ตัวดีดนะผมแล้วก็เหรียญเนี่ยมันเหมือนได้ยินว่าเป็นเหรียญทองนะผมเดี๋ยวเรามาแกะดูครับก็จัดมาทั้งหมด2ถุงครับแล้วก็ตัวดีดเนี่ยมีให้สะสมทั้งหมด2สีนะผมเท่าที่ดูเป็นสีแดงกับเหลืองนะครับน่าจะสีแดงกับเหลือง อ๋อแต่มันเขียนว่าเป็นนี่ครับผมไอที่พิเศษซู๊ตเตอร์แบตแมนมีให้สะสม5สีนะแสดงว่าตัวเหรียญดีด ตัวที่ดีดเหรียญนะมีให้สะสมทั้งหมด5สีเดี๋ยวเรามาแกะกันครับแล้วก็มาลุ้นครับว่าที่แบบว่า ตัวนี้ครับผมแผ่นเนี่ยเขาบอกว่าจะได้เป็นเหรียญดีดสีทองนะผมเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าจะได้ทองจริงหรือเปล่ามันก็เลยจัดมาทั้งหมด2ห่อนะผมถ้า นี่ครับผมถ้า2ห่อนะผม2ห่อเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยผมถ้าได้เหรียญทองจริงๆแสดงว่า ตัวเหรียญดีดผมน่าจะมาคู่กับเหรียญสีทองนะผมเดี๋ยวมาแกะนะครับว่าจะจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับ ก็แกะออกมาก่อนเลยผม แกะ นี่ เป็นเหรียญดีดนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้ โอเคครับผมก็ เป็นเหรียญสีทองนะผมจริงๆด้วยนะผมสำหรับเหรียญ มันไม่ใช่แบบมันอาจจะทองแต่ก็เป็นทองออกแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม ไม่ได้เป็นทองแบบเงาๆอะไรนะครับแล้วก็ ตัวเหรียญผมเป็นเหรียญที่95นะครับ เดี๋ยวมาแกะอันนี้ต่อครับว่าจะเป็นเหรียญสีทองอีกหรือเปล่าถ้าแม่น จริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น นะครับผมมาดูว่าจะ แม่นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ นี่ตัวดีดนะผมที่ดีดเหรียญก็อันนี้ได้เป็นสีดำนะครับผมนี่ แล้วก็ อันนี้นะครับผมมาแกะกันครับว่าจะได้สีอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมได้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันลุ้นอีกทีว่าเหรียญนะผมที่แถมมากับตัวที่ดีดนะครับจะเป็นสีทองหรือเปล่าถ้าเป็นสีทองจริง ใครที่เห็นคลิปนี้รีบไปจัดได้เลยครับผมเพราะว่าเหรียญสีทองค่อนข้างที่จะหายากนะเพราะว่าเนี่ย ผมแกะมาเนี่ยไม่ได้สีทองสักอันเลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ นี่ครับผมมาลุ้นครับว่าจะทองจริงหรือเปล่านะครับถ้าทองจริงแสดงว่า ล็อตที่มีเหรียญดีดคือเป็นทองแน่นอนนะครับ มาแกะ โอเคครับผมก็ เป็นสีทองนะผมจริงๆแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่89นะครับผมนี่แบบนี้ ก็แสดงว่าถ้าเราซื้อถุงนะผมที่มีตัวดีดนี่ผมแบบนี้ก็จะได้เหรียญสีทองแน่นอนนะผมรับประกันนะครับก็เหรียญได้2เหรียญนะผมแล้วก็ ตัวเหรียญนะผมที่บอกว่ามันให้สะสมใช่ไหมครับ คือเนี่ย ธรรมดา80ส่วนสีทอง28ตอนนี้คือเราได้แน่นอนนะผมสีทองมาแล้ว ทั้งหมด2แบบนะผมใครเห็นคลิปนี้ก็ไปตามหากันได้นะครับน่าจะมีที่เซเว่นผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะมีเรื่องปกติแล้วเซเว่นเนี่ย มันจะมีแบบแตกต่างจากที่อื่นครับอย่างเช่นถุง10บาทไม่ใช่ไหมครับเราซื้อเซเว่นเนี่ยมันจะได้ เหรียญ ทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมถามว่าคุ้มไหม ก็แนะนำให้ซื้อถุง5บาทน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าเราจะได้ขนมแน่นอน2ถุงอันนี้คือเราได้ขนมเพียงแค่1ถุงเท่านั้นแล้วก็ปริมาณเนี่ย ก็มากกว่าถุง5บาทเพียงนิดๆครับผมซื้อ5บาทน่าจะคุ้มกว่า นะผมแบบนี้แล้วก็แต่ว่า10บาทเนี่ยได้แน่นอนคือได้เหรียญทองแล้วก็ตัวที่ดีดแบบนี้ นะผมอันนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นเฟสที่2นะครับสำหรับคอลเลกชันนี้เฟสที่3เนี่ยจะเป็นของเซต แปลกๆนะผมไม่ก็ถ้าเป็นที่เก็บการ์ดนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นกล่องเหล็ก ไม่ก็คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นที่โชว์เป็นเหมือนแผ่นภาพ3มิติใครพอจำได้ครับได้รีวิวไปตอนนั้นผมได้เป็นตัว วันเดอร์นะผมแบตแมนแล้วก็ ตัวโจ๊กเกอร์ใช่ไหมครับก็ได้รีวิวให้ดูนะผมไม่รู้ว่ารอบเนี่ย ทางแคมปัสจะจัดอะไรมาให้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นกล่องเหล็กหรือเปล่าเชียร์นะผมอยากได้เป็นกล่องเหล็กมากกว่าเพราะว่ามันน่าเก็บ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเฟสที่2เป็น EP ที่2ก็มาแจ้งข่าวให้ดูให้ฟังนะครับว่า ตัวรอบนี้ผมเหรียญที่ดีดเหรียญมาแล้วมาพร้อมกับตัวเหรียญสีทองนะผมไม่ต้องลุ้นผมถ้าเราไปซื้อแบบที่เป็นแบบ ตัวปกติเนี่ยอันนั้นคือต้องไปลุ้นแต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นตัวดีดเนี่ยผมได้สีทองแน่นอนผมคิดว่าได้แน่นอนใครที่ไม่ได้สีทองก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันแต่ที่ดูในกลุ่มผมเขาบอกว่าได้สีทองกันทุกคนครับผม ไปลุ้นกันครับตอนนี้เซเว่นมีจัดจำหน่ายแล้วไปซื้อได้ที่เซเว่นครับรีบๆนะผมเพราะว่า มันมีเพียงไม่กี่ห่อนะครับที่ ได้เป็นเหรียญสีทองแล้วก็ที่ดีดเหรียญแบบนี้ ก็ไปเก็บสะสมกันสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้า EP 3 ไม่รู้ว่าจะได้แกะเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามกัน EP 3 ไม่ก็จะเป็น เฟสที่ 3 หรือเปล่านะผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะผมไปแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ